ขอสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะพบกับผม manrockingTV นะครับหรือ อาร์ ที วี นะครับนะ แล้วก็มาอยู่ในเกม Prototype นะครับ part ที่แปดแล้วนะครับนะ โอเค part ที่แปดแล้วรู้สึกว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยครับนะ วันนี้ก็ขอแบบ เอ่อเข้ามี <coughs> เข้าภารกิจเลยแล้วกันนะครับนะ ก็คือเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ขี้ถุยนะไม่ใช่นะครับ ก็ เอ่อนี่คือ safe house นะครับของ
I think I might be able to get you close to McMullen.
และไอ้นี่มาทีไรแม่งเปิด เว็บเดิมตลอดเลยอะ
The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning out the hives.
ถามจริงว่าเธอมีแต่ เว็บนี้เว็บเดียวใช่ป่ะเนี่ย เออก็
Those teams have to be working for McMullen, right?
อ่าฮะ
If they are, then one of them has got to know how to get to him.
มันก็จะ มีอะไรทั้งหมด นะ
Get into one of those areas and draw McMullen in.
อ่า ครับคือแปลไม่ออกนะครับเออคือ อ้อไปก่อนนะ
McMullen is the key to all of this.
<laughs> นะครับ ก็เหมือนกับว่าต้องการไปเอากุญแจนะครับนะปัจแจนะครับนะ
McMullen is head of research.
อ้าวผิดทาง
He knows what happened to me.
โอเค ไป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  ตีเมือง
I need to draw him out.
จันทร์ กันนะครับนะ รถถังเพียบเลยว่ะ ผมว่าเตรียมสภาพพร้อมรบไว้ก่อนดีไหมครับนะ โอ้ยแม่งชนเสาไฟฟ้าก็พังหมดกำลังดูบอลเพลินๆอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับนะ แปลงแปลงร่างไว้ก่อนดีกว่าเพื่อเพื่อ อืม <coughs> ทำไมคราวนี้เดินทางไกลจัง เข้าสู่ยุคมืดแล้วครับ โอเคครับก็ได้เข้ามาสู่ในเออโหมด โอ้ยแม่งเสียงมาก่อนเลยเหรอ มาคราวนี้ให้ทำอะไรครับมา
I hope McMullen's not in the middle of that mess.
ไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำลายตึกมั้ง เฮ้ยอ๋อมี ค่ะครับ อ๋ออ๋อเห็นแค่ปืนครับเป็นฉากเซนเซอร์ไม่น่าไว้วางใจ bye bye นะ bye bye เออลาก่อนแล้วนะ โอเคไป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  โอเคไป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 วิ่งไปวิ่งไปนะครับนะ แม่ช่างเป็นนักกีฬาโดยสมบูรณ์จริงๆเอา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 ว้าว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  โอ้พัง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 นะครับนะ โอเคก็ต่อครับต่อมา
Mullen's not gonna show up in an area with such high readings.
อือ ฮึ <coughs> ก็คือให้เหมือนกับว่า อะไรครับนะก็คืออ๋อแท่นนี่คือแท่นชาบูชาบูนะครับชาบูชาบูกันนะครับนะ ตกลงให้ผมทำอะไรครับ เดินไปปิดเครื่องครับอ๋อเข้าใจนะครับโอเคเข้าใจแล้วครับ เอาเครื่องใกล้ๆก่อนเอาเครื่องใกล้ๆก่อน วิ่ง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  เอาเฮ้ยสองสองสองแค่เนี้ยโอ้โห ถ้าผิดพลาดขึ้นมานี่อาจจะ ภารกิจนี้แม่งจบเลยเลยก็ได้นะ โอเค สี่หนึ่งหนึ่งสองอ๋อ ปิดแท่นชาบูชาบูนะครับวันนี้ผมจะมาปิดแท่นชาบูชาบูกันนะครับนะ เอาวางนิ้วก่อนเลย สี่หนึ่งสี่สองสองอ๋อเกือบไปแล้วนะ เฮ้ยตื่นเต้นนะครับอีกแค่เครื่องเดียวครับมันจะขึ้นอยู่กับเออ อยู่ไหนวะ ข้างบนมั้ง สี่สี่สองหนึ่งสองโอ้โหโอ้โหเขาทำได้ไงครับเนี่ยมาวินโนแวโชว์หนึ่งรอบสปินไมเฮดไลลาวนะครับนะ น่าโอเค ไปต่อครับไปแหละบายนะ โอเคไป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  เข้ามาได้แล้ว โอเค อย่าบอกว่าจบแล้วนะครับมันจะง่ายเกินไปแล้วมันทั้งจะง่ายซะเหลือเกินอะไรเงี้ย อ่าครับก็ <coughs> มีเฮลิคอปเตอร์นะครับมีฮอนะครับนะฮอนกพวกตาตอนนะครับนะ กำลังลงมารับเราแล้ว อ่าครับวันนี้ก็ขึ้นฮอกัน <coughs> เกิดอะไรขึ้น ดูหน้า เอา อะไรวะ แล้วมันก็ไป หมายความว่าไงครับ เหมือนว่าแม่งจะรู้แล้วว่าเราเป็นใครครับโอเค bye bye เรียบร้อยครับประมาณครับบอกแล้วไอ้เรื่องหนีนี่เก่งวาบ มา เรื่องหนีนี่ถนัดครับ ขอก่อนเลยนะ โอเคยัง ทำไมเยอะจังวะน่ะ ไปเลยเยี่ยมครับ มันอันนี้อย่างนี้มันช้าครับ อย่างนี้ดีกว่าครับเร็วเร็วกว่ากันเยอะนะครับนะ ไอใช้การควายธนูนี่ เฮ้ยนั่นมีกลุ่มม็อบอยู่กลุ่มนึงอ่ะ เบ่งขี้ปวดขี้เหลือเกินอ่ะอ๋อขี้พุ่งนะครับนะ ขี้พุ่งปาบแม่งโดดขี้กลับเข้าตัวได้ครับนะเป็นพวกห่วงขี้นะครับนะคุณต้องจำเอาไว้พวกห่วงขี้นี่เยอะนะ เอาเวนขอโทษทีนะเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ ไหนเอาปืนขอยืมปืนหน่อย โอ้เป็นภาพไม่น่าดูเป็นเฟอร์นิดนึงแล้วกันนะ บีบกันจะจ่าตานะครับนะไม่ต้องเป็นเฟอร์แล้ว บาป ก็เก็บเงินเหมือนเดิมครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ อ๋อ double tap สองครั้งก็เป็นการวิ่งนะครับเนี่ยครับ double tap สองครั้งคือการวิ่งเหมือนกันครับแต่ว่าวิ่งยังไม่เร็วพอนะครับถ้ากด shift ไปด้วยก็จะวิ่งแบบรวดเร็วนะครับนะ ก็รู้นะครับเพิ่งรู้นะครับก็บอกกันไว้เลยนะครับก็อย่าคิดมากนะครับนะถือซะว่าเป็นเรื่องตลกแล้วกันนะครับนะ <laughs> เกี่ยวป่ะครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหวัดดีนายอ่ะ โอเคมาได้แล้วหนึ่งตัวครับ อืม เป็นการหลีกหนีครับความเจ็บปวด โอเคเข้ามา โอ้ยอ๋อจับกว้างได้แล้วครับไปอัปเกรดมานะครับนะมามาเข้ามา คาราเต้คาราเต้เต็มตัวแล้ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งดูด อ๋อกอแตก็พวกมันก่อมีอารมณ์นะครับนะ มานี่เลย โอ้ยเดี๋ยวนี้ได้ตัวละพันกว่าเลยเหรอสุดยอด มาทำลายนี่กันดีกว่าครับ บึม เออ เยอะว่ะพวกนี้แม่งเยอะว่ะเฮ้ยเยอะ มาเจอนี่หน่อยเป็นยังไงปูงเต็มหน้าครับนะ <laughs> ขี้เต็มหน้าเลยครับเรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยครับลงไปนอนแล้วนะครับนะ โอ้นอนว่าเออขี้ใส่หน้าครับเหม็นเออเรียบร้อยครับว่าเหม็นจนตายครับก็ไม่มีอะไรครับ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะ โอเคมาทำลายตึกกันต่อครับ เยี่ยม งั้นแล้วต่อไปผมจะมาการสู้ต่อตัวกับเออไอพวกเออเขาเรียกว่าอะไรนะ โดยการเอาเกาะออกครับมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะเข้ามาเลยสู้กัน ปังนะครับนะ เล่นอะไรเป็น ย่อแล้วก็เป็ดแน่นอนครับตัวนี้ครับ โอเคครับก็เทคนิคการเล่นแบบผมเนี่ยก็ใครจะเอาไปจำไปใช้ก็เอาไปเล่นได้นะครับนะ ถ้าถ้าคุณมีเกมนี้คุณก็เอาไปเล่นได้นะแต่ถ้าไม่มีเกมนี้ก็ไม่ต้องเอาไปเล่นนะครับนะ เออฟินนะ คือถ้าเสียงผมมันดังเกินขีดจำกัดของมนุษย์ก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็หรี่เสียงเอานะครับนะ เสียงเกมไม่เป็นไรครับเสียงเกมไม่ค่อยได้ยินก็ไม่เป็นไรครับก็อัปเกรดกันดีกว่ามีอะไรให้อัปเกรดไหมนะ รู้สึกจะไม่มีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรให้อัปเกรดเลยครับ ผมอัปเกรดไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็น ยังไงล่ะ มันเป็นแบบว่า อ่า เป็นการดีต่อการแบบว่าในการสู้นะครับ ก็ save เลยแล้วกันนะ โอเค save เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ จบเร็วดีกว่านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับนะ bye ครับ